ครับ
อยู่ประเทศไทยถึงยี่สิบยังเนี่ย
ยังยังครับ
กี่ปีได้
สิบสี่ครับ
สิบสี่ตอนนี้เราอายุ
ยี่สิบครับ
ยี่สิบนะ
ครับ
อ่าเราก็ซ้อมอยู่ที่จิตรเมืองนนท์เหมือนเขามา
ก็เป็นเดือนครับ
ไม่เจอไม่เคยเจอกับพี่เขา
ไม่เคยครับ
เห็นในคลิปไหมเขาประเภทยังไง
ก็มีลูกฝีมือครับ
ลูกฝีมือลูกเข่าอะนะ
ครับ
เราช่วงหลังนี่ไปเสริมอะไรมั้ง
ก็มีเขามีลูกเดินครับ
ร่างกายช่วงหลังนี่ดีขึ้นนะ
ครับ
เราชกมวยตอนนี้สักเท่าไหร่ละ
ก็เป็นร้อยครับ
เป็นร้อยนะสามไฟต์ล่าสุดเราชนะกี่ไฟต์
ก็ชนะสองแพ้หนึ่งครับ
ล่าสุดเราเราเราแพ้เลยชนะ
ชนะครับ
ชนะใครวันนั้น
ใจเพชรสิงห์มาวินครับ
ที่
ราชดำเนินครับ
ราชดำเนินวันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยสี่เจ็ดครับ
วันนี้ก็ร้อย
ร้อยสี่ห้าครับ
โหลดลงมาหน่อยอ่ะคุมกี่โลรอบนี้
ครับ ก็สองสามโลครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
หกสิบเจ็ดหกสิบแปด
ประเทศสโลวาเกียป่ะ
ครับ
อ่าพูด say hello ไทย say hello สโลวาเกียด้วยอังกฤษอังกฤษฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยวันนี้
ก็ฝากเชียร์ด้วยครับวันนี้ เต็มที่แน่นอนครับ
สโลวาเกียเอ้ยอังกฤษอังกฤษหน่อย
Držte mi palce, dneska idem pre výhru.
โอเค
ครับ
เขาครับผมสามารถ
ครับ
วันนี้เจอกับ
โจเซฟครับ
เคยประชะไหม
ไม่เคยครับ
วันนี้ร้อยแต่ร้อย
ร้อยสี่ห้าครับ
มาเกินไปหน่อยนะ
ครับ
ก็ซ้อมอยู่เกียรติเพชรนะนะ
ครับ
เราหายไปหลายเดือนหายไปไหนหายไปเรื่องว่าเยอะไง
ก็พักร่างกายครับ
ทำร่างกายต่างจังหวัดล่าสุดเราชกไปมีนาไหม
จำไม่ได้เหมือนกัน
ชกที่ไหนที่
ที่ได้แชมป์ช่องเจ็ดครับ
ช่องเจ็ดนะแล้วก็หายไปเลยวันนี้กลับมาซ้อมได้กี่วันเบ็ดเสร็จ
เดือนกว่าครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
เจ็ดสิบโลครับ
ปีนี้เราอายุ
ยี่สิบเจ็ดครับ
เราสไตล์เข่าหรือฝีมือหรือยังไง
ได้หมดครับฝีมือเข่า
ได้หมดนะ เราเมื่อเช้าถ่ายรูปใครยาวกว่าเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ยังไม่ถ่ายเหรอ
ผมได้ได้
อ๋อถ่ายกันแล้วน่าจะไล่เรียกกันนะเอาเราสูงเท่าไหร่ครับ
ครับ สูงเขาเจ็ดสิบหกครับ
ล่าสุดที่เราชกไว้แพ้เลยชนะ
ชนะครับที่ราชดำเนินอาร์บีเอส
อ่ะเป็นคนจากจังหวัด
จันทบุรีครับ
ฝากเป็นขับเชียร์นะวันนี้
ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ ผมจะทำให้เต็มที่ครับ
ขอช่วยดีครับผม
ครับ